ไทยจะได้รับเกียรติเป็นประธานในการประชุมระดับนานาชาติอีกแล้วครับสองคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินายวัสรส์ภัยหลีกลีและผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชาติเศษมลินี ร่วมกันแถลงข่าวเปิดเผยว่าปีนี้นะครับ2,565ฟิลิปปินส์ได้เป็นเจ้าภาพในการประชุมประจำปีของกรอบความร่วมมือระหว่างสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ SEANS ครั้งที่19 ซึ่งปีหน้า2,566การประชุมครั้งที่20ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพไทยนะครับมีความก้าวหน้าด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนเพราะพุ่มประกาศใช้พรบรป้องกันและปราบปรามการพอรานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพศ2,565เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา จึงนับได้ว่าจะเป็นโอกาสดีที่ไทยจะได้ผลักดันความคิดนี้เข้าสู่ที่ประชุม SEA n f ทั้ง6ประเทศและภาคีเครือข่ายสิทธิมนุษยชนครับชาวบ้านคลองบางแก้วใหญ่ตบบางแก้วอำเภอบางพลีจัังหวสมุทรปราการร้องเรียนซอยบางแก้ว16พื้นที่ติดกับกรุงเทพแท้ๆห่างจากห้างเมกะอีกเกียบางนานิดเดียว แต่สภาพถนนเกินจะทนรับไม่ได้ทั้งพังน้ำท่วมขังเป็นหลุมเป็นบอ่อปา่าแง้มจูโจมลงพื้นที่พบกับพิมพิรพนักงานเก่าแก่ของหมู่บ้านอาริยาที่ทำงานมาตั้งแต่ปี2541 เล่าให้ฟังตกใจและก็ดีใจที่พื้นที่กว่าสามพันไร่โอนแล้วกว่า30,000หลังคาเรือนครับไม่ว่าเป็นที่ที่สารณานะซิทซีมิเตอร์หรือว่าโมไซรับจ้างไรเดอร์ต่างๆเมื่อมาดูจาก Google แบบแล้วเมื่อสั่งของเจ้ามาเส้นนี้มาเส้นนี้ทั้งหมดครับใช่จะเป็นเส้นเนี้เส้นเอกที่เขาหลงทางมาตลอดเห็นทีมงานพมมิตรช่วยเขีนทุกอย่างมันถูกครับ อันนี้ใช่เลยใช่เลยครับพวกรอปภทีมงานพวกผมนี่ครับระยะทางกว่า3กิโลเมตรลูกบ้านตั้ง30มหมกว่าหลังคาเรือนทําไมไม่ทําถนนให้ดีๆหน่อยละครับคือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นพื้นที่ของอาริยาโดยตรงมันเป็นถนนพระรามยอมเก่าแต่โครงการอาริยาคือมาสร้างเนี่ยคือเส้นเมนเน,เนี่ยเขาน่าจะมาสร้างให้กับผู้ร่วมทางทั้งหมด เป็นถนนภาวะจำยอมพื้นที่สุนบุคคลแล้วใครน่อใจดีเอากอนกิจหักมาลงมาถมที่ให้ครับเจ๊ใหญ่สมที่ครับขอบคุณเจ๊ใหญ่แล้วก็คุณไมเคิลคุณไมเคิเลด้วยนะครับ่ครับคนพื้นที่เขาเขาคอยดูแลสมที่ตรงนี้อยู่รั ถามแรงตอบแรงอยู่มากกว่า25ปีรู้ดีนะไหนแนะนําเส้นทางหลีกเส้นทางเลี่ยงหน่อยสิทางจริงๆแล้วจะเราจะมีทางสะดวกเข้าทางคอนโดเอสเปซมีบางนาเข้ามาคือจะมีเส้นทางคูนมาตลอดเลยอย่าลงมาทางครูคราอีกล่ะท,กกละทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูนป ติดตามป่าเง็มจู่มวมช่วยชาติบูรณาการได้ที่เฟซบุ๊กท่าว๋าเง็มทุกวันและยูทูบป่าเง็มรับเจ้านายปูน